ถ้าเขาเป็นสิทธิ์บัตรทองเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะเลิกบุหรี่ได้ฟรีอยู่แล้ว
คุณหมอก็ถามว่าเอา จะเลิกบุหรี่เหรอถ้าจะเลิกบุหรี่ที่ร้านมีโครงการเลิกบุหรี่ให้จะเข้าโครงการไหมก็เลยเข้าหลังจากนั้นมาก็ไม่เคยแตะบุหรี่อีกเลย
คนที่มาเจ็บป่วยด้วยอาการของคนที่สูบบุหรี่อะค่ะไม่ว่าจะเป็นโรคทางเดินหายใจทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นภูมิแพ้ไอและโรคที่เกี่ยวกับทางเดินอาหารเช่นเป็นโรคกระเพาะกรดไหลย้อนทุกระบบอะค่ะถ้าเขามีสิทธิ์บัตรทองก็มีสิทธิ์สามารถเข้าโครงการเจ็บป่วยเล็กน้อยนี้ได้โดยการใช้บัตรประชาชนค่ะแล้วเราก็จัดยาให้ตามอาการนะแล้วเราก็จะแนะนำวิธีการใช้ยาวิธีการปฏิบัติตัวนะคะแล้วก็อีก72ชั่วโมงก็คือ3วันเราก็จะนัดติดตาม ในโครงการเจ็บป่วยเล็กน้อยเนี่ยเราก็จะมีในแบบฟอร์มอ่ะมันจะมีถามพฤติกรรมอยู่แล้วอะค่ะว่ากินเหล้าสูบบุหรี่ไหมแล้วถ้าเกิดเขาสูบบุหรี่เราก็จะแนะนำให้เขาเลิกบุหรี่เภสัชก็จะถามว่าสนใจอยากเลิกบุหรี่ไหมถ้าสนใจมาคุยกัน เราจัดโต๊ะนั่งคุยกันเลยยังไม่สนใจแล้วก็แจกโบรชัวร์ไปแล้วก็แนะนำโครงการว่าเอาเรามีโครงการเลิกบุหรี่นะไม่มีค่าใช้จ่าย
ที่เริ่มดูดมาตั้งแต่อายุ 15 ตอนนี้ 45 ปี 49 คิดอยากจะเลิกสุขภาพเริ่มไม่ดี เลิกได้เต็มที่แค่ 2 อาทิตย์มาเครียดเรื่องงานกลับมาดูดอีกคุยกับแฟนบอกถ้าพ่อเลิกสูบบุหรี่เนี่ยเป็นกำลังใจให้พ่อได้ไหมเขาบอกได้ดิก็เอากำลังใจจากแฟนมาตรงนั้นก็เลยมาถามหมอบอกหมากฝรั่ง4 มิลลิกรัมขายไหมคุณหมอก็ถามว่าเอา จะเลิกบุหรี่เหรอถ้าจะเลิกบุหรี่ที่ร้านมีโครงการเลิกบุหรี่ให้จะเข้าโครงการไหมก็เลยตอบรับกับคุณหมอไปว่าเข้าต้นปีใหม่นี่เองหลังจากนั้นมาก็ไม่เคยแตะบุหรี่อีกเลย
คือการเลิกบุหรี่เนี่ยมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยเนาะสำคัญแน่ๆคือตัวคนไข้เอง1ตัวคนไข้เองต้องมาละ 50% อันที่2เภสัชอีก 50% การเลิกบุหรี่เนี่ยมันต้องมีกำลังใจและต้องรู้เทคนิคหรืออาจจะไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงก็มาปรึกษาเภสัชได้อย่างน้อยต้องรู้ตัวเองก่อนว่าเราติดเพราะอะไรมันมี3ติดติดยาติดความเคยชินติดทางด้านจิตใจรู้แล้วว่าเขาติดเพราะอะไรเราก็จะโค้ชชิ่งให้เขาจนจำได้เลยว่าอ้าวถ้าคุณอยากสูบบุหรี่คุณจำ5นอนะหน่วงน้ำโน้มน้าวแน่วแน่นิ่งให้เขาท่องจำได้แล้วเขาก็จะจำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็ให้ยาช่วยเลิกบุหรี่อีกที่นึงก็จะมาติดตาม
การที่มีตัวช่วยตรงนี้มันช่วยได้ 100% มากกว่ามีคุณหมออยู่ใกล้ๆด้วยแล้วก็มีคนให้กำลังใจเราด้วยตัวผมเองเนี่ยรักภรรยาผมเขาอยากให้ในบ้านไม่มีควันบุหรี่อยู่ในบ้านแค่นี้ภรรยาก็ดีใจที่เห็นสามีเลิกบุหรี่ได้
ถ้าคิดว่าคุณมั่นใจเหมือนคุณออสเมื่อกี้เขามั่นใจว่าเขาอยากเลิกเราช่วยยินดีช่วยเต็มที่
มาเลิกบุหรี่ด้วยกันนะครับเหมือนกับผมที่เลิกได้เกือบปีแล้ว